ว้าวใกล้ได้แล้วครับ ดูครับฟักทองสวยมากเลยครับ โอ้โหดูครับ น้ำตาลเข้าไปสอดแทรกครับ น่ากินมากครับ เริ่มเยิ้มแล้วครับเหลืออีกสักหน่อยนึงครับ ให้มันงวดกว่านี้หน่อยครับ ให้มันใกล้แห้งเลยครับ ว้าวว้าวสวัสดีครับเพื่อนๆทั้งหลายครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วครับ กับรายการทำอาหารง่ายๆสไตล์บ้านๆนะครับ วันนี้มีมี ไม่ใช่ครับ วันนี้มีเมนูเด็ดอะไรมานำเสนอครับ วันนี้ผมจะพาไปทำนี่เลยครับ เชื่อมฝักทองครับ จะทำยังไงครับทำง่ายมากครับ มีหาได้ตามท้องตลาดครับ ย้อนวัยเด็กครับ ไม่มีเงินซื้อครับ พ่อแม่หาฟักทองมาได้ก็เชื่อมให้กินนี่ครับ อร่อยครับ เป็นเมนูที่ชอบอีกเมนูนึงเลยครับ ที่ทำง่ายๆและกินอร่อยครับ ก่อนไปดูครับอย่าลืมนะครับ กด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 ครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ครับ ติดตามให้ด้วยนะครับ กระดิ่งอย่าลืมครับกิ้ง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 เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามันจะทำยังไงครับทำง่ายจริงหรือเปล่าครับ ไปย้อนวัยเด็กกันเลยครับ นี่ครับส่วนประกอบก็ได้ ไม่ได้มีอะไรมากครับ ฟักทองครับ ขโมยข้างบ้านมา <laughs> เอ้ไม่ใช่ครับ ไปซื้อจากตลาดมานะครับ เป็นสิ่งไม่ดีต่อเยาวชน ไปซื้อครับดูครับตะปุ่มตะป่ำเยอะครับ ดูท่าจะมันนะครับ แก่แล้วครับ น้ำปูนแดงครับ เดี๋ยวจะไปละลายน้ำครับ ใช้ทำเป็นน้ำปูนใสนะครับ เพื่อจะมาแช่ฟักทอง ยี่สิบ นาทีครับ เพื่อจะได้ให้ฟักทอง เหนียวเหนียวนุ่มๆนะครับ กินอร่อยขึ้นครับ น้ำกะทิครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็แป้งข้าวโพดครับ จะมาผสมกับน้ำกะทิครับ ให้มันเข้มข้นนะครับ ก่อนอื่นเราไปปอกฟักทองกันเลยก่อนเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวจะทำไม่ได้ครับ นี่ครับ เราก็ได้ปอกฟักทองและหั่นเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ ไม่ต้องเอาเปลือกออกหมดนะครับ ปอกประมาณนี้ครับ หั่นเป็นชิ้น ยาวใหญ่หน่อยครับ เอาตามชอบเลยครับ ส่วนน้ำปูนใสนี่ครับ นี่ครับ โอ้ยมองไม่ค่อยเห็นเอาออก นี่ครับ ละลายแล้วก็แช่ไว้แล้วครับ ให้ปูนแดงมันตกตะกอนครับ ให้เหลือแต่น้ำใสๆเดี๋ยวเราจะเอามา ทำการแช่ฟักทอง ยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะแช่ฟักทอง เราไปทำ น้ำกะทิราดหน้าฟักทองก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ เราจะมาเตรียม น้ำกะทิลาราดหน้าฟักทองก่อนนะครับ น้ำเปล่าครับ เราใส่ลงไปก่อนเลยครับ นี่ครับ ถ้ามีไม่เยอะก็ทำไม่เยอะครับ แล้วก็แป้งข้าวโพดครับ สักหนึ่งช้อนครับ นะครับ คนให้มันแตกครับ อย่าให้มันมีเป็นเม็ดนะครับ พอแตกหมดแล้วนะครับ นี่ครับเราพยายามดูครับให้มันละลายหมดนะครับ ใส่ภาชนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ กะทิครับหัวกะทิครับกะทิกล่องครับใส่ลงไปเลยครับให้หมดครับ แล้วก็ตัดด้วยเกลือครับ นี่ครับตัดด้วยเกลือครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟกันเลยนะครับ นี่ครับ พอเราผสมเข้ากันนะครับเรามาตั้งไฟครับตั้งให้น้ำกะทิเดือดเลยนะครับให้แตกมันครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับให้แตกมันเลยนะครับ ได้ประมาณนี้ครับปิดแก๊สเลยครับเราจะพอแล้วนะครับแล้วก็ไปพักไว้ให้เย็นนะครับ นี่ครับ ถือว่าโอเคแล้วครับเดี๋ยวไปพักไว้เลยครับไม่เย็นครับแต่เราจะรอ ฟักทองแช่น้ำปูนใส่ยี่สิบนาทีนะครับ นี่ครับเราคนจนละลายหมดนะครับ เราก็ชิมดูนะครับว่าต้องการความหวานขนาดไหนครับ พอได้ความหวานที่ต้องการครับเราทำการใส่ฟักทองไปครับ นี่ครับ ใส่จนหมดนะครับเดี๋ยวเราจะ ทำการตั้งอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนน้ำงวดครับให้น้ำมันเหนียวเลยครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนะครับ ว้าวใกล้ได้แล้วครับดูครับฟักทองสวยมากเลยครับ โอ้โหดูครับน้ำตาลเข้าไปสอดแทรกครับ น่ากินมากครับ เริ่มเยิ้มแล้วครับเหลืออีกสักหน่อยนึงครับให้มันงวดกว่านี้หน่อยครับให้มันใกล้แห้งเลยครับ ให้น้ำตาลนี่เหนียวหนึบเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้อีกครับเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีครับ ใกล้ได้กินแล้ว นี่ครับฟักทองเชื่อมเราก็เป็นอันเสร็จแล้วครับนี่ครับเหนียวแล้วครับน้ำตาลครับ ถือว่าได้แล้วนะครับนี่ครับฟักทองสีสวยมากครับ แต่เราไปจัดใส่จานกันเลยดีกว่าครับปิดแก๊สก่อนครับ